ดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเราเสาหลักหลังจากที่เนสโกะนั้นสามารถชนะกับแสงอาทิตย์ได้ทำให้เป็นที่จับตามองของคิบุสุจิมุสันแทนที่เขาจะหาดอฮิกัมบานะสีน้ำเงินเพื่อที่ทำให้เขาสามารถสู้กับแสงอาทิตย์ได้แต่เขามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนั่นก็คือการกลืนกินเนสโกะทำให้หน่วยพิฆาตอสูรนั้นได้ตัดสินใจที่จะระดมพลเรานักล่าอสูรและมาทำการฝึกสอนโดยเหล่าเสาหลักเพื่อที่จะขัดเกลาหน่วยพิฆาตอสูรให้เตรียมพร้อมกับการต่อสู้กับคิบุสุจิมุสันให้จงได้และเรื่องราวของการฝึกสอนของเราเสาหลักที่จะนำไปสู่การต่อสู้ในศึกสุดท้ายนี้พวกทันจิโร่นั้นต้องไปพบเจอกับเรื่องราวและการฝึกสอนของเราเสาหลักยังไงบ้างและเรื่องราวของเราเสาหลักที่มาฝึกสอนในครั้งนี้พวกเขาจะมีเรื่องราวอะไรบ้างก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเราเสาหลักนะครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเราเสาหลักก็หลังจากที่ผมรอจังหวะและโอกาสที่ดีที่ผมจะมาทำเกี่ยวกับคลิปของการ์ตูนเรื่องนี้สักทีหลังจากที่ผมรอพักหนึ่งแล้วด้วยอีกข้อหนึ่งคือดาบพิฆาตอสูรนั้นก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่คนจับตามองอยู่แล้วแล้วผมก็จับตามองและดูไปสักพักหนึ่งกับเรื่องราวของภาคการสั่งสอนของเราเสาหลักด้วยซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเราเสาหลักนั้นคือเรื่องราวที่ต่อจากดาบพิฆาตอสูรหมู่บ้านช่างตีดาบที่ตอนจบนั้นหลายๆคนก็รู้กันดีนะครับว่าในตอนท้ายสุดนั้นเนสโกะนั้นสามารถต่อสู้กับแสงอาทิตย์ได้โดยที่ปกติแล้วพวกอสูรนั้นไม่สามารถสู้กับแสงพระอาทิตย์ได้แต่ว่าเนสโกะนั้นเป็นอสูรตัวแรกที่สามารถชนะพระอาทิตย์ได้และไม่มีเพียงเท่านั้นสติปัญญาและหลายสิ่งหลายอย่างของเนสโกะนั้นพัฒนาไปจนทำให้คิมุสุจิมุสันนั้นจับตามองและอยากจะกลืนกินตัวของเนสโกะซะเหลือเกินเพราะการที่กลืนกินเนสโกะได้เขาเลยไม่จำเป็นที่ต้องหาดอฮิกันบานะสีน้ำเงินอีกต่อไปที่เป็นต้นตอที่ทำให้ตัวมุซันนั้นมีพลังและความเป็นอมตะถึงทุกวันนี้แต่แลกกับการที่เขาไม่สามารถที่จะอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ได้แต่ว่าเนสโกะสามารถทำได้และตอนนี้เขามีทางลัดแล้วทำให้ตัวของมุซันนั้นเร่งมือและระดมพลของเราอสูรมากมายเพื่อที่จะตามหาเนสโกะให้จนได้พวกเรานักล่าอสูรก็รู้ดีว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยพวกเขานั้นอาจจะสูญเสียเนสโกะที่สามารถสู้กับแสงอาทิตย์ได้แทนที่จุดอ่อนที่สำคัญของเราอสูรคือแสงพระอาทิตย์นั้นกลายเป็นว่าถ้าเนสโกะถูกกลืนกินไปมุซันนั้นก็จะสามารถปกครองได้ทั้งโลกแห่งความมืดมิดและโลกแห่งแสงสว่างเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านั้นหน่วยพิฆาตอสูรเลยให้เราเสาหลักที่ยังทำหน้าที่อยู่และบางคนที่ไม่ได้ทำหน้าที่แล้วมาทำการฝึกสอนของเรานักล่าอสูรทุกๆคนเพื่อให้มี ศักยภาพและมีความสามารถเพียงพอที่จะสู้กับอสูรที่แข็งแกร่งได้นั่นคือเราอสูรข้างขึ้นที่จะต้องมาบุกในหน่วยพิฆาตอสูรอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการสั่งสอนของเราเสาหลักจะประกอบไปด้วยอุซุยเทนเงินฝึกทางด้านร่างกายถึงร่างกายของอุซุยเทนเงินในภาคของย่านโคมแดงนั้นจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตามแต่ว่าด้วยความสามารถของอุซุยเทนเงินนั้นก็ยังเป็นกำลังรบที่สำคัญและเขามีความสามารถมากพอที่จะถ่ายทอดให้กับหน่วยพิฆาตอสูรทุกๆคนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อรับมือกับเราอสูรที่แข็งแกร่งในอนาคตให้จงได้ต่อมาคือโทคิโทมุอิจิโร่ฝึกวิชาดาบด้วยความสามารถของโทคิโทนั้นเขามีความสามารถดาบที่เป็นถึงขั้นอัจฉริยะและถ้าหน่วยพิฆาตอสูรแต่ละคนสามารถปะดาบกับเขาได้แม้จะได้เพียงแค่เล็กน้อยก็สามารถจะมีชีวิตอยู่รอดไปได้กับการต่อสู้กับเหล่าอสูรที่น่าสะพรึงกลัวและต่อมาคือคันโรจิมิสริฝึกความอ่อนตัวและความแข็งแกร่งซึ่งด้วยความสามารถของมิสรินั้นก็จะสามารถทำให้นักล่าอสูรทุกคนนั้นจะมีความสามารถที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยความสามารถและความอ่อนตัวจะได้ช่วยพลิกแพลงกับสถานการณ์การต่อสู้ได้ต่อมานั่นคืออิงุโระโอบาไนฝึกความแม่นยำในเพลงดาบด้วยความที่โอบาไนนั้นมีเพลงดาบที่แม่นยำและลื่นไหลดังกับอสรพิษที่สามารถซอดสอนไปได้ในทุกที่ในการทิ่มแทงหรือในการฟาดฟันต่างๆทำให้การฝึกด้านด้านนี้จะเป็นการฝึกถึงความแม่นยำให้กับเรานักล่าอสูรทุกๆคนต่อมานั่นคือชินาสึกาวะซานาบิฝึกความอึดถึกทนในการต่อสู้แบบต่อเนื่องอสูรนั้นจะไม่มีวันพักจนกว่าศัตรูที่อยู่ด้านหน้าจะเสียชีวิตหรือตายในที่สุดเพราะฉะนั้นการต่อสู้อันแบบดุเดือดเลือดพล่านอย่างต่อเนื่องจะทำให้พวกเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคที่ยากลำบากได้แม้พวกเขานั้นต้องพบเจอกับการต่อสู้ที่ยากลำบากขนาดไหนก็ตามและคนสุดท้ายนั่นก็คือฮิเมจิมะเกียวเมฝึกความอดทนและพละกำลังสองสิ่งนี้จะเป็นสองสิ่งที่ดูพื้นฐานแต่เป็นสิ่งสำคัญอย่างสม่ำเสมอเพราะการฝึกความอดทนนั้นก็จะสามารถเค้นในการต่อสู้ที่ต่อเนื่องได้และสามารถเค้นพลังแม้จะอยู่ในช่วงความเป็นและความตายแต่ถ้าผ่านพ้นไปได้จะสามารถเค้นพลังที่อยู่ก้นบึ้งภายในร่างกายขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นทุกสนามฝึกในการฝึกซ้อมในครั้งนี้จะทำให้นักล่าอสูรทุกคนนั้นมีความสามารถที่ก้าวกระโดดในระยะเวลาอันสั้นเพื่อเตรียมพร้อมกับการต่อสู้ในครั้งสุดท้ายทำให้พวกทันจิโร่นั้นต้องมาฝึกฝนกับเหล่าเสาหลักและนอกจากทันจิโร่และเราเพื่อพ้องของเขานั้นจะไปฝึกฝนกับเหล่าเสาหลักแล้วนั้นจะทำให้เราจะไปรู้ถึงเรื่องราวและหลายสิ่งหลายอย่างของเราเสาหลักทั้งอดีตและปัจจุบันทำไมเราเสาหลักถึงกลายเป็นแบบนี้และความสัมพันธ์ระหว่างตัวทันจิโร่และตัวของเราเสาหลักแต่ละคนจะเป็นยังไงนั่นแหละครับคือสิ่งที่สนุกสนานในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรภาคการฝึกสอนของเราเสาหลักซึ่งเราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ต่างๆของ ทันจิโร่ตัวของเราเสาหลักต่างๆที่จะมีทางด้านดีทางด้านแบบยังไม่ถูกหน้ากันบ้างแต่ว่าทุกคนจะมีสิ่งหนึ่งที่ยอมรับในตัวของทันจิโร่นั่นคือเขามีทั้งความสามารถและมีความมุมานะและความใจดีของทันจิโร่นั้นจะไปละลายพฤติกรรมในหลายตัวละครและคนคนหนึ่งที่ถูกละลายพฤติกรรมในตอนช่วงแรกๆเลยนั่นก็คือตัวของโทมิโอกะกิยูที่เราจะเห็นดูนิ่งๆดูไม่มีอะไรแต่ว่าปมในใจตัวของกิยูเนี่ยสามารถถูกคลี่คลายได้โดยตัวของทันจิโร่นี่เองแต่ว่าจะถูกคลี่คลายยังไงอันนี้ผมอยากให้ผู้ชมไปดูจริงๆและนอกจากนั้นเราจะเห็นนอกจากอดีตของเราสาวหลักและความสัมพันธ์ของทันจิโร่แล้วนั้นเราจะได้เห็นถึงการเสริมเติมแต่งของเรื่องราวต้องบอกไว้อีกข้อหนึ่งเลยนะครับว่าทำไมดาบพิฆาตอสูรภาคการฝึกสอนของเราสาวหลักเนี่ยมีหลายๆคนกังวลพอสมควรเลยก่อนที่จะกลายเป็นแอนิเมะในซีซั่นนี้เพราะการฝึกสอนของเราเสาหลักในภาคเนี่ยในทางด้านของมังงะหรือหนังสือการ์ตูนนั้นใช้เพียงแค่หนึ่งเล่มครึ่งกว่าๆนั่นคือเล่มที่สิบห้าไปถึงเล่มสิบหกนิดๆหน่อยๆเพื่อเข้าสู่เนื้อหาใน arc สุดท้ายเพราะฉะนั้นนี่คือเนื้อหาที่เราได้ดูเนี่ยปกติแล้วมังงะหรือหนังสือการ์ตูนที่ถูกดัดแปลงเป็นแอนิเมชันนั้นจะใช้เล่มโดยเฉลี่ยอย่างต่ำอยู่ที่ ห้าถึงหก เล่มกว่าๆหรือบางเรื่องอยู่ที่มาสี่เล่มแต่ในภาคของดาบพิฆาตอสูรภาคการฝึกสอนของเสาเสาหลักเนี่ยใช้จำนวนเล่มแค่หนึ่งเล่มครึ่งกว่าๆเท่านั้นโดยบางเรื่องและบางตอนนั้นมาจากการฝึกสอนเพียงแค่หน้าเดียวเท่านั้นหรือเพียงไม่กี่ช่องในเรื่องราวแต่ว่าในทางด้านแอนิเมชันผมเลยต้องขอชื่นชมทาง สตูดิโอ Ufotable อย่างมากๆที่เขาสามารถดัดแปลงทั้งเนื้อเรื่องของทางนวนิยาย Data Book ต่างๆหรือหลายๆส่วนเพื่อทำให้กลายเป็นแอนิเมชันในซีซั่นนี้ให้จงได้เพราะทำไมทาง สตูดิโอ Ufotable ถึงต้องพยายามทำให้ภาคนี้เป็นหนึ่งภาคเพราะส่วนหนึ่งผมพอดูได้ถึงณปัจจุบันนี้ผมเข้าใจเลยว่าที่ทาง สตูดิโอ Ufotable เขาทำแบบนี้เพราะว่าทาง Ufotable นะเขามีจุดเด่นนั่นคือทุกคนจะพูดเหมือนกันนะครับว่าในช่วงของเรื่องราวการย้อนอดีตและการขยี้ความรู้สึกของทาง Ufotable ในแอนิเมชันทุกๆภาคที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าทาง สตูดิโอ Ufotable สามารถขยี้และเค้นให้เรารู้สึกอินได้อย่างมากๆเพราะฉะนั้นภาคนี้ถูกสร้างมาเพื่อการนั้นเองเพราะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในภาคต่อไปในภาคศึกสุดท้ายในภาคปราสาทไร้ขอบเขตนั้นจะเป็นภาคที่เราได้เห็นถึงปมและตัวของเนื้อเรื่องต่างๆที่จะผนวกกันเป็นช่วงของ arc สุดท้ายเพราะฉะนั้นหลายๆส่วนของเรื่องราวเนี่ยเขาจะไม่พยายามเล่าในส่วนของเราเสาหลักมากแล้วเพราะว่าในภาคหน้ามันจะมีเนื้อหาที่เยอะอย่างมากของฝั่งของพวกอสูรทุกตัวที่บอกได้เลยนะครับว่าเรื่องราวของอสูรแต่ละตัวในช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะมีช่วงเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและ dark หรือบางคนถึงเราจะเศร้าในเนื้อเรื่องของอสูรบางตัวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเพื่อให้เนื้อเรื่องของเราอสูรนั้นสามารถเล่าฝั่งของอสูรได้เต็มๆเนื้อเรื่องบางส่วนที่เป็นของเราเสาหลักนั้นถูกมาใส่ในภาคของการฝึกสอนของเราเสาหลักเกือบทั้งหมดแล้วแต่ยังมีอีกละหลายตัวละครที่ยังไม่มีเพราะว่ามันมีบทสำคัญในภาคหน้านั่นเองตัวไหนที่สามารถเปิดเผยหรือสามารถเล่าได้ในความสัมพันธ์ของตัวละครความสัมพันธ์และเรื่องราวในอดีตของเราเสาหลักที่จะไม่เปิดเผยมากจนเกินไปไปสู่ภาคหน้าเพราะฉะนั้นภาคนี้มันถูกสร้างมาเพื่อให้เรารู้สึกถึงความสัมพันธ์ของเราตัวละครอย่างทันจิโร่ เซนิสึ อิโนสุเกะ และเหล่าพวกพ้องในหน่วยพิฆาตอสูรทุกๆคนกับเหล่าเสาหลัก ถ้าเราอินกับตัวละครไหนหรืออินกับเหล่าเสาหลักคนไหน ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าในภาคหน้าในปราสาทไร้ขอบเขตในศึก arc สุดท้ายนี้ ทุกคนอาจจะมีการเสียน้ำตาได้อย่างแน่นอน เพราะว่า Ufotable นั้นเขาต้องการอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาอยากให้ทุกคนอินอินให้มากที่สุด รักตัวละครพวกนี้ให้มากที่สุด เพราะในภาคหน้าหลาย ๆ คนที่อ่านมาแล้วก็จะรู้ดีว่าชะตากรรมในแต่ละตัวละครเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเตรียมทิชชู่ เตรียมผ้าเช็ดหน้า เตรียมอะไรที่ซับน้ำตาไว้เยอะๆเพราะภาคหน้าหลังจากภาคนี้จะเป็นเหมือนภาคพักเบรกและจะเป็นภาคที่ทำให้เรารู้สึกอินในความรู้สึกแล้วความสัมพันธ์ตัวละครต่างๆ และเหมือนเป็นโคโรฟิลกับดาบพิฆาตอสูรในภาคก่อนที่มีความน่ารักสดใสในแต่ละตัวละครหรือความสนุกเฮฮาในหลาย ๆ ตอน และตอนในท้ายก็จะมีสู่ความ dark ใช่ไหมครับหรือบางครั้งเราจะมีความเศร้าในแต่ละตัวละคร สิ่งที่ขาดไปของภาคของดาบพิฆาตอสูรภาคนี้มันมีเกือบทั้งหมดแต่ยกเว้นคือความสิ้นหวังภายในเรื่องราวซึ่งในณภาคนี้มันยังไม่เล่าเพราะมันจะเก็บไว้ในสู่ภาคหน้า เพราะฉะนั้นถ้าใครรักตัวละครไหน มีความสัมพันธ์ยังไง มีความรู้สึกยังไง เก็บความรู้สึกพวกนั้นไว้เยอะในภาคของดาบพิฆาตอสูรภาคการฝึกสอนของเราเสาหลักนะครับ ภาคหน้า Ufotable ถูมือเตรียมพร้อมที่จะบอกเลยว่า พวกคุณเตรียมพร้อมที่จะเสียน้ำตาในภาคสุดท้ายได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเสียน้ำตากับฉากต่อสู้สุดแสนอลังการ เสียน้ำตาให้กับความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในหน่วยของเสาหลัก หรือแม้แต่ตัวเนื้อเรื่องของฝั่งอสูรบางตัวก็ตาม ส่วนเรื่องงานภาพนี่คือเหมือนมาตรฐานของ Ufotable แล้วว่าทำได้ดีมากแต่เขาก็ยังเก็บของหลาย ๆ ส่วนไว้ เพราะว่าภาคนี้ก็เหมือนเป็นภาคคั่นและเป็นการฝึกสอน เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีฉากอลังการจนมากจนเกินไป แต่ในตอนท้ายๆตอนที่จะเป็นช่วงตอนจบของเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรนั้น ผมเชื่อมั่นเลยว่าในตอนเรื่องท้ายจะมีอะไรดีให้เรารู้สึกขนลุกและเราอยากจะดูต่อไปได้อย่างแน่นอน เพราะมีการประกาศแบบข่าวแง้มๆมาว่าภาพปราสาทไร้ขอบเขตนั้น เป็นข่าวลือที่ได้ยินมาจากหลาย ๆ ที่ว่าภาพปราสาทไร้ขอบเขตนั้นจะทำเป็น The Movie สาม part ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเนื้อหาที่แน่นแต่ถูกทำเป็น The Movie สุดแสนอลังการ เพราะให้มันเหมาะกับสเกลการต่อสู้ในช่วงสุดท้ายของดาบพิฆาตอสูรที่อลังการอย่างมาก ผมบอกเลยว่าเตรียมใจและเงินให้พร้อมเลยนะครับกับช่วงสุดท้ายของดาบพิฆาตอสูรเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปสู่ภาคสุดท้ายนั้นก็ทุกคนผมขอแนะนำให้ผู้ชมได้ดูเรื่องของดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเราเสาหลักก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง Netflix Disney Plus Hotstar iQIYI bilibili และทาง True ไอ ดี ห้า ช่องทางนี้ผู้ชมสะดวกในช่องทางไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับกับดาบพิฆาตอสูรในภาคนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบในรูปแบบของแอนิเมชันและก็สามารถซื้อได้ในรูปแบบของรูปเล่มผ่านทางสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าใครมีความรู้สึกยังไงบ้างกับดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเราเสาหลักและทุกคนชอบในตัวละครไหน หรือมีความคาดหวังอะไรบ้างในภาคหน้าในภาคภาษาและขอบเขต หรือคุณชอบอะไรในภาคนี้ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมอยากรู้จริงๆผู้คนรู้สึกยังไงบ้างกับดาบพิฆาตอสูรในภาคนี้ และก็ถ้าใคร ชอบในคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Vind to Go นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเรา และก็ถ้าใครอยากให้ช่องเราเติบโตได้อย่างมากยิ่งขึ้น ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านทาง Super Thanks Super Sticker และผ่านทาง TipMe Donation ภายใต้ Description หรือลิงก์ที่โชว์ให้เห็นณตอนนี้ครับขอบคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนเราเข้ามา ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ ถึงที่จุดนี้ขอบคุณและบายครับ